ทิศทางก็คงเป็นทิศทางในเรื่องของ สิ่งที่เป็นนโยบายโดยรวมของรัฐและก็เป็นนโยบายโดยรวมของคสช.นะครับเราก็เอามาผสมกันนะครับ จุดหลักๆมันก็คือ ในเรื่องความโปร่งใสของกระบวนการยุติธรรมความรวดเร็ว นะครับและก็การเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมนะครับ Clean Justice เนี่ยก็คงอยู่ในแผนตลอดนะครับเพียงแต่ว่าเราจะทำยังไงให้มันเกิดไอ้ clean justice จริงๆนะครับ กระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันต้องการความ โปร่งใสมากๆเพราะว่าการโปร่งใสเนี่ยมันจะบอกไปถึงความมั่นใจของคน ต่อกระบวนการยุติธรรมนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ประชาชนไม่มั่นใจในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยกระบวนการยุติธรรมก็จะสิ้นศรัทธานะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของความโปร่งใสกับความรวดเร็วอันนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เราพยายามจะเน้นในแผนนะครับ คือคณะกรรมการชาตินะครับก็จะมี สำนักงานกิจการยุติธรรมเนี่ยเป็นสำนักงานเลขานะครับซึ่งจะคอย support การทำงานของคณะกรรมการชาตินะครับ ในเรื่องบางเรื่องเนี่ยอาจจะขาดงานวิจัยนะครับทางสำนักงานกิจการยุติธรรมเนี่ยก็ต้องไปหาบทวิจัยหรือว่าทำวิจัยมาเพื่อมาเสริมนะครับในทิศทางที่กรรมการชาติต้องการในการบริหารงานเนี่ยนะฮะมันก็ต้องดู ว่าแต่ละแผนงานแต่ละโครงการไปถึงไหนอันนี้เราก็จะมีสำนักนโยบายและแผนนะครับเข้าไปคอยติดตามนะครับรวมไปถึงการประเมินผลด้วยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีหน้าที่ support แล้วก็ประสานงานกับหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องนะครับแผนใหม่เนี่ยนะฮะเราจะมีเจ้าภาพ สำนักนโยบายเนี่ยก็จะคอยดูว่าเจ้าภาพแต่ละเจ้าภาพเนี่ยทำงานไปถึงไหนนะครับ เราพยายามสร้างจุดเด่นขึ้นมาในเรื่องการให้บริการประชาชนนะครับ เราจะดูว่า status ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยังไงและเราพยายามจะให้การบริการประชาชนในแต่ละ sector เนี่ยมันดีขึ้นมาทุก sector ไม่ว่าจะในชั้นของตำรวจ ของอัยการศาลราชทัณฑ์นะครับอันนี้เป็นความเห็นที่เราลงไปในแผนนะครับ อันที่สองก็คือ ในแต่ละยุทธศาสตร์เนี่ยจากเราให้มีเจ้าภาพนะครับ เพื่อว่าจะมีหน้าที่ในการประสานงานในเรื่องที่ตัวเองเป็นเจ้าภาพแล้วก็คอยติดตามงาน นะครับส่วนเรื่องที่สามเนี่ยการขับเคลื่อนที่ผ่านมาเนี่ยเรายังขับเคลื่อนเฉพาะใน ในหัวนะครับเฉพาะผู้บริหารเนี่ยเราจะพยายามลงไปให้ถึงจังหวัดนะครับ ให้แต่ละจังหวัดเนี่ยมีการขับเคลื่อนในแต่ละยุทธศาสตร์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะดูว่าถ้าเป็นไปตามที่เราตั้งไว้เนี่ยการขับเคลื่อนเนี่ยเป็นการการขับเคลื่อนทั่วประเทศ ก็ในแต่ละยุทธศาสตร์ก็จะมีเจ้าภาพนะครับ เจ้าภาพก็คง ต้องแต่งตั้งเจ้าภาพใน ต่างจังหวัดด้วยนะครับแล้วก็ทำงานคู่ขนานกันไประหว่างส่วนกลางกับส่วนภูมิภาคเพราะจริงๆเนี่ยการให้บริการประชาชนเนี่ยมันอยู่ที่พื้นที่ใช่ไหมครับตำรวจอยู่ที่โรงพักราชการราชทัณฑ์ก็อยู่ที่เรือนจำอย่างเงี้ยนะครับมัน เพราะฉะนั้นส่วนกลางเนี่ย การประสานงานในส่วนกลางเป็นเพียงประสานงานในเชิงนโยบาย นะเราต้องการไปถึงผู้ปฏิบัติจริงๆคิดว่าแผนนี้นะครับเป็นแผนที่เราได้ ทำร่วมกันนะครับแล้วก็เป็นความต้องการร่วมกันของ ทุกหน่วยในกระบวนการยุติธรรมนะครับก็อยากจะขอความร่วมมือกับ ทุกคนนะครับในกระบวนการยุติธรรมเนี่ย ร่วมกันทำงานเพื่อให้แผนนี้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดซึ่งอันนี้คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชนนะครับ